อ๋อ
เสด็จแม่เดี๋ยวก็ไขข้อไม่ดีหรอก
แม่อยากเล่นด้วยลูก
ถ้าเธอ
สร้อยสุวรรณ
มาเป็น
ฉันทน
แม่ยก จะยกทั้งใจ ให้เลย โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใคร
อีแก้ว
ถูกสะกด มนตา
สร้อยจะทน
เซมาโดนใจ
โอ้ย
และเธอจะรับ ได้ไหม
อีแก้วมึงรอแม่กูด้วยแม่กูไม่ทันแล้ว รอแม่กูด้วย
ไป
ก่อนเลย
ถ้าเธอมาเป็น แม่ยก
เกลียดท่าเต้นมึงมากเลย
จะยก ทั้งใจ
มันฉันเหนื่อย
ให้เลย
แล้วเต้นอย่างนี้เหรอฮะ
ไปเจ้าค่ะ
โอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคย ยกมัน
เพลงมึงนี่มันจะจบ
มึงยกเยอะไปเปล่าวะ
ให้ใคร เป็นลิขิตจากฟ้า เทวดาพักษา ให้เธอเป็นคน ของใจ
เฮ้ยใจอยู่ต่ำจังเฮ้ย นี่อยู่นี่
เธอจะรับ ไหว หรือเปล่า
เฮ้ย
มึงถึงก็โดนหน้านั่นคนเดียว
ตาย ไอ้นางแก้วมันแสบนะ
พ่อ เสร็จพ่อ
ถ้าอย่างนั้นไปแล้ว